Unit Link เนี่ยมันคือประกันควบการลงทุน ค่าเบี้ยต่อทุนประกันเนี่ยถูกกว่าการทำประกันชีวิตแบบเดิมๆ คุณสามารถเลือกทำทุนประกันเนี่ยได้สูงสุดถึง 250 เท่าของเบี้ยที่คุณจ่าย หลักๆเลยเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 1 ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองชีวิต กับเงินส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงทุน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับรุ้ง Wealth Buddy เพื่อนคู่คิดวางแผนชีวิตการเงินค่ะ วันนี้รุ้งจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Unit Link เพราะว่าหลายคนเนี่ยถามมาว่า Unit Link คืออะไร Unit Link เนี่ยก็คือ เป็นการทำประกันชีวิตควบการลงทุนอันนี้เนี่ยเราจะมามองมุมมองของในแง่ของข้อดีแล้วก็ข้อด้อยของมันกันนะคะ อย่างข้อที่1ที่รุ้งมองว่ามันคือจุดเด่นมากๆของ Unit Link เลยเนี่ยก็คือว่า ค่าความคุ้มครองชีวิต ค่าเบี้ยต่อทุนประกันเนี่ยถูกกว่าการทำประกันชีวิตแบบเดิมๆ หมายความว่ายังไงก็คือว่าอย่างสมมติว่าเป็นคุณผู้หญิงอายุต่ำกว่า 40 ปีคุณสามารถเลือกทำทุนประกันเนี่ยได้สูงสุดถึง 250 เท่าของเบี้ยที่คุณจ่าย สมมุติว่าคุณจ่ายเนี่ยเดือนละ 1,000 บาท คุณสามารถเลือกค่าความคุ้มครองชีวิตคุณได้เลยเนี่ยถึง 3 ล้านบาท เมื่อเทียบกับการทำประกันแบบเดิม สมมติว่าของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต ถ้าทำตัวห่วงรักพรีเมียร์ที่คุ้มครองถึงอายุ 99 เนี่ย คุณจะต้องจ่ายค่าเบี้ยเนี่ยเดือนนึงเนี่ย 6,000 กว่าบาทเห็นไหมคะว่าส่วนต่างค่าเบี้ยในขณะที่ได้ความคุ้มครองเท่ากันเนี่ยค่าเบี้ยของ Unit Link เนี่ยถูกกว่ามาก นะคะ ส่วนข้อที่2ที่ดูแล้วเนี่ยเป็นข้อดีที่เด่นไม่แพ้กับข้อแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของทุนไม่สูญแม้พอร์ตติดลบ แปลว่าอะไรตรงนี้จะขยายความก็คือว่า ในการลงทุนของในการทำ Unit Link เนี่ยมันคือประกันควบการลงทุนเวลาเบี้ยเนี่ยเราจ่ายไปเนี่ยสมมติว่าเราจ่ายไปเดือนละ 1,000 บาท หรือปีละ 12,000 เนี่ย ตัวเนี้ยหลักๆเลยเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 ส่วนคือ 1 ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองชีวิต กับเงินส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงทุนในอะไรก็คือจะลงทุนในกองทุนต่างๆ โดยที่จะมี FA อย่างลุงเนี่ยค่ะที่เป็น Financial Advisor เนี่ยจะคุยกับลูกค้าเลยว่าความเสี่ยงหรือความต้องการของลูกค้าเนี่ยในการวางแผนการเงินตัวเนี้ยวัตถุประสงค์คืออะไร เราก็จะมาวางแผนร่วมกัน แล้วก็ คุยในเรื่องของความเสี่ยง แล้วก็ออกมาเป็นดีไซน์ออกมาเป็นพอร์ตว่าตัวเราควรจะแบ่งกระจายการลงทุนเนี่ยไปอยู่ในกองทุนหุ้น หรือกองทุนในส่วนของหุ้นกู้ หรือว่ากองทุนเรื่องเป็นสินทรัพย์ทางเลือกอะไรพวกนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องมาคุยกัน แต่นี้เนี่ย ก็จะมีลูกค้าถามว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำประกันแบบ Unit Link เกิดพอร์ตติดลบขึ้นมาอย่างเงี้ยเงินจะสูญไหมอันนี้ก็คือจะขออธิบายว่าตรงเนี้ยถ้าเราทำประกันควบการลงทุน ต่อให้พอร์ตเราติดลบ แต่ทุนประกันชีวิตเรายังอยู่ หากเกิดเหตุร้ายกับเรา คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็ยังได้ทุนชีวิตตามที่เราเนี่ยได้วางแผนเลือกซื้อเอาไว้ นะคะ ซึ่งจะต่างจากการที่เราบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดฉันไปลงทุนในพวกหุ้นหรือกองทุนอยู่แล้ว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมา ลงทุนหรือซื้อประกันแบบ Unit Link ก็คืออยากจะให้มองตรงนี้ว่าเวลาคุณไปซื้อพวกหุ้นพวกกองทุนเนี่ย เกิดสมมุติว่าเรามีวิกฤตเศรษฐกิจพวก ต้มยำกุ้ง หรือโควิดอย่างเงี้ยหุ้นตกทั่วโลกพอร์ตทุกประเทศติดลบหมด แน่นอนว่า พอร์ตเราก็คงจะหนีไม่พ้น ถ้าเกิดเราเนี่ยซื้อแต่ หุ้นกับกองทุนเอาไว้ โดยที่ว่าไม่ได้ซื้อประกันแบบ Unit Link ถึงเวลาถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยพอร์ตเราติดลบ ทุกอย่างก็คือติดลบหมดไม่มีอะไรเลย คือคนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยก็จะไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกัน นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย keyword ของ Unit Link เนี่ยคือ Unit Link มันคือ การสร้างความมั่นคง ไม่ใช่เป็นการสร้างความมั่งคั่ง คือหมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นประกันควบการลงทุนเพื่อให้เราเนี่ยอุ่นใจมีความมั่นคงใน แผนการเงินในชีวิตของเรา มันจะทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้น นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ที่ลุงมองว่าเป็นจุดเด่นอีกข้อหนึ่งของ Unit Link ก็คือ มีความยืดหยุ่น เราสามารถปรับแผนได้ตามเงื่อนไขของชีวิตเราในแต่ละช่วงเวลา ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าตอนนี้เรายังอายุไม่เยอะ สมมติว่าเราเพิ่งจบมาเริ่มทำงานอายุสักประมาณเกือบ 30 ในตอนแรกเนี่ยความต้องการในเรื่องของความคุ้มครองเราอาจจะไม่ได้มากมาย เพราะว่าชีวิตเราอาจจะรู้สึกว่า 1 ไม่มีความเสี่ยง 2 ไม่มีภาระ เราก็อาจจะเลือกความคุ้มครองไม่จำเป็นต้องถึง 250 เท่า สมมติว่าเราจ่ายเบี้ย 1,000 บาทจากตัวอย่างข้างแรกเนี่ยเราอาจจะเลือกความคุ้มครองแค่ 1 ล้าน เราก็จะมีเงินในส่วนที่จะไปลงทุนในพอร์ตเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เพื่อจะทำให้พอร์ตการลงทุนในส่วนของ Unit Link ตรงนี้มันขยาย พอเราอายุสักประมาณ 30 หรือ 40 เราเริ่มมีลูก มีครอบครัว เราเริ่มต้องมองหาว่าโอเคนะ ถ้าเกิดสมมุติเราจากไปในตอนนี้ คนข้างหลังเราจะทำยังไง เราก็ต้องมาวางแผนเรื่องการศึกษาลูก วางแผนในเรื่องของ คุ้มครองทรัพย์สินที่เราซื้อมาพวกค่าเงินกู้บ้านอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยเราก็จะสามารถมาปรับเปลี่ยนคุยกับ FA เหมือนเดิมว่าตรงเนี้ย เราจะ เขาเรียกนะเราก็คือจะสามารถปรับในส่วนของวงเงินความคุ้มครองชีวิตหรือในอนาคตถ้าเกิดสมมติว่าเรามีได้โบนัสมาหรือว่าเรามีเงินเดือนฐานเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเราก็สามารถปรับเพิ่มเบี้ย ตรงนี้ได้เพื่อให้พอร์ตเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงนี้มันก็จะเป็นข้อเด่นของ Unit Link ซึ่งจะแตกต่างกับการซื้อประกันแบบเดิมเพราะว่าการซื้อประกันแบบเดิมคุณต้องซื้อทีละฉบับ ฉบับนี้สำหรับเรื่องเกษียณ ฉบับนี้สำหรับในเรื่องของออมเงิน ฉบับนี้สำหรับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีหลายหลายฉบับพอเวลาเรา ไม่มีคนมาช่วยดูแลเราก็จะมองไม่ออกว่าทิศทางหรือกระแส asset ของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้อดีของ Unit Link ก็คือมีความยืดหยุ่นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามแต่ละช่วงอายุ นะคะส่วนข้อที่4ก็คือมันจะต่อเนื่องจากข้อที่3ก็คือว่า Unit Link เนี่ย ถ้าคุณทำประกันกับ Unit แบบ Unit Link มันจะทำให้คุณเนี่ยมองเห็นภาพรวมในระยะยาวว่าแผนชีวิตของเราโอเคเราจะตั้งใจทำงานเรียนจบอายุ22 23เราทำงานจนถึงอายุ60หลังจากนั้นเราจะเกษียณคือถ้าเราทำประกันแบบ Unit Link ควบคู่กันไปเนี่ยมันจะสามารถมองแผนออกเลยว่าในระยะยาวหลังเกษียณแล้วเราจะมีความชีวิตความเป็นอยู่ยังไง แล้วก็ ความมั่นคงของเราจะมีมากน้อยแค่ไหนถ้าทำออกมาแล้วมันปลอดภัยมั่นคงมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนกับว่า มีความปลอดภัยในชีวิตมากขึ้นมีความสบายใจมากขึ้นว่า1เราจะไม่เป็นภาระใคร2เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเหนื่อยมาทั้งชีวิต เนาะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราทำประกัน Unit Link ปุ๊บแล้วเราก็ซื้อ ประกันสุขภาพซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยณคนอายุ 20-30 เนี่ยค่าเบี้ยมันจะไม่แพงตกเดือนปีหนึ่งแค่10,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดคุณทำไปถึงอายุ 60-70 เนี่ยค่าเบี้ยตรงนั้นมันจะสูงมากเพราะว่า1มันจะเป็นช่วงอายุที่เรามีโอกาสป่วยบ่อยมาก2ค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยในอนาคตต้องแพงขึ้นแน่นอน การทำประกันสุขภาพเนี่ยถ้าทั้งแพ็กเกจเลยจนถึงเราคิดว่าจนอายุดูแลจนจบอายุขัยเราเนี่ย มันก็จะตกอยู่ประมาณ 4-5 ล้านบาทณวันนี้เรามีงานทำ เรามีความมั่นคง ทางรายได้แต่ใครจะรู้ว่าหลังจากเกษียณเราจะเอาเงินจากตรงไหนมาจ่ายแต่การทำประกันกับ Unit Link เนี่ย ทาง FA เนี่ยหรือว่าอย่าง ผู้แนะนำการลงทุนอย่างลุงที่เป็น advisor พวกเนี้ยก็คือจะช่วยลูกค้าเนี่ย วางแผนกันเลยว่าถ้าเกิดคุณมีเงินแบบนี้ เราจะสามารถ แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะไปลงพอร์ตของ Unit Link แล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยถ้าพอร์ตมันเจริญเติบโตตามความคาดหวังที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ย เราจะมีเงินตรงเนี้ยมาตัดจ่ายค่าเบี้ยประกัน สุขภาพที่จะเกิดขึ้นในระยะยาว อย่างเช่นเราสามารถบอกว่าเราสามารถวางแผนร่วมกันได้ว่าโอเคนะถ้าเราจ่ายแบบนี้จนถึงอายุสัก60เมื่อหลัง60แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สามารถจ่ายได้แบบนี้แล้วเพราะเราต้องเอาเงินไปใช้สำหรับยามเกษียณของตัวเองด้วยเนี่ย แล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าเบี้ยเราก็จะมาคำนวณกันว่าเอาผลตอบแทนจากกองทุนในกองของ Unit Link เนี่ยมาตัดค่าใช้จ่ายของ เบี้ยสุขภาพเนี่ยมันพอไหม ถ้ามันพอเราก็จะสบายใจว่าโอเคความเสี่ยงในเรื่องของปัญหาสุขภาพเราเนี่ยก็มีคนช่วยรับผิดชอบละเราก็จะวางใจตรงนี้ไปได้จุดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างว่า Unit Link เนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นภาพรวมในระยะยาวของชีวิตเรา ว่า ความเสี่ยงในด้านของสุขภาพเราปิดจบหรือบางคนสุขภาพไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นข้าราชการมีสวัสดิการอยู่แล้วเราก็อาจสามารถถอนเงินจาก Unit Link เนี่ยสมมติว่าทำจนถึงอายุ60หลังจาก60ปุ๊บเราอยากได้เงินคืนคล้ายๆพวกบำนาญเนี่ยออกมาเดือนละ 4-5 หมื่น ดูแลกันดูเพื่อจะดูแลตัวเองไม่ไปเป็นภาระลูกหลานสามารถทำได้ไหมเราก็สามารถวางแผนร่วมกับ FA ได้ว่าถ้าเราต้องการถอนกลับมาใช้เดือนละ 40,000 อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย มันจะพอไหมเราจะมีใช้ไปจนถึงอายุเท่าไหร่ ถ้าไม่พอ FA ก็อาจจะแนะนำว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องเจียดเงินมากขึ้นต่อเดือนนะไหวไหมมันก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจใช้เงินไปในอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ย เราสามารถมองอะไรที่มันจำเป็นกว่าในระยะยาว ส่วนข้อด้อยที่ลุงมองว่าเอ๊ะนิดนึงมันมีกองให้เลือกน้อยเพราะว่าในตลาดเนี่ย ตอนนี้กองทุนมีให้เลือกเป็นร้อยกองทุนเลยแต่ทำไมถึงมีให้ลูกค้าเลือกน้อยมากเลยใน Unit Link มีให้เลือกแค่10กว่ากอง อันนี้ลุงก็ได้คำตอบมาว่า กว่าจะมีพอร์ตมาให้เราเลือกวางแผนได้เนี่ยของที่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะคะจะต้องมีคณะกรรมการ คัดเลือกกองทุนเข้ามาในระดับหนึ่งก่อนเพราะว่ากองทุนตรงนั้นเนี่ยหนึ่งจะต้องตั้งมาแล้วในระยะเวลาพอสมควร เพราะว่าการลงทุนแบบนี้เป็นการลงทุนในระยะยาวไม่สามารถอยู่ดีตั้งกองขึ้นมาแล้วก็มาเปิดขายได้เลย มันจะมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคอมมิตี้เนี่ยเขาก็จะคัดกองมาแล้วในระดับหนึ่งเพื่อให้ เรามั่นใจได้ว่ากองพวกนี้สามารถจะอยู่ได้ในระยะยาว ซึ่งพอมองอย่างนี้มันก็จริงๆมันก็ไม่ใช่เชิงข้อด้อยมันกลับเป็นข้อดีที่ว่ามันมีคนช่วยคัดกรองมาแล้วในระดับหนึ่งเพื่อที่ว่าจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ผลตอบแทน ตรงตามที่เราคาดหวังเอาไว้ นะคะ ข้อดี 4 ข้อของการทำประกันแบบ Unit Link เนี่ยข้อที่ 1 ค่าเบี้ยต่อทุนถูก เลือกคุ้มครองได้สูงสุดถึง 250 เท่า ข้อที่ 2 ทุนไม่สูญแม้พอร์ตติดลบ ข้อที่ 3 มีความยืดหยุ่น สามารถปรับเพิ่มลดวงเงินความคุ้มครอง พักชำระเบี้ย หรือถอนเงินในพอร์ตออกมาได้ ข้อที่ 4 มองเห็นภาพรวมในระยะยาวในชีวิตเพื่ออุดรูรั่วความเสี่ยงต่างๆได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนี่ก็ยังอยากจะเน้นย้ำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ควรตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่ได้ศึกษามาด้วย แล้วก็การทำประกันแบบ Unit Link คือการทำประกันชีวิตควบการลงทุน ถึงอย่างไรเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะการันตีผลตอบแทนให้กับลูกค้าได้นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยลุงเชื่อว่าการจัดสรรพอร์ตให้ตรงกับความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยเป็นการลงทุนที่มีความแม่นยำมากที่สุด ถึงแม้จะไม่ได้ผลตอบแทนสูงสุด แต่ว่ามันเป็นผลตอบแทนที่ 1 มากกว่าการซื้อประกันในปัจจุบันแน่นอน พวกประกันสะสมทรัพย์ ข้อที่ 2 คือมากกว่าการฝากเงิน 3 คือแน่นอนคือได้ในเรื่องของความคุ้มครองชีวิต